สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปีใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปีใหม่จะพามาดูนะคะ New Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถเข้าใหม่เลยนะคะตัวรถสีแดงค่ะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะคะแม็กเท่ๆนะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วเลยค่ะ คันนี้เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมากนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดค่ะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ นั่งสบายมากนะคะ ภายในรถเนี่ยสีดำนะคะ ตัดกับด้านนอกรถที่เป็นสีแดงสปอร์ตมากค่ะ ตัวคอนโซลนะคะ สีดำนะตัดกับขอบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมด้วยเครื่องเสียงนะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะ และที่สำคัญเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลย รับโทรศัพท์จากตัวพวงมาลัยนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้อ่านะคะ คันนี้นะคะเป็น Airbag มี Airbag และ เอ บี เอส ที่สำคัญนะคะ คันนี้มี Airbag ถึง หก ใบเลยนะคะ ปลอดภัยสุดๆไปเลยค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ Eco Car นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ รองรับนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เบนซิน อ่า อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะอ่าตัวนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ดูรถจริงได้ที่ร้านกวางออโต้คาร์ค่ะ